ก่อนรับชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดปุ่ม s ั b s ไคร b e และกดปุ่มกระดิเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับ ฮัลโหลอยู่ในแอนเจลีโอแล้วก็อยู่ในแสตติฟิทีฟอ dition นะครับอ่าฮ่เห็นอาวุธในบ้านผมไหมครับซึ่งวิธีได้อาวุธเหล่านี้ก็คือต้องไปพ่นสิ่งกับไปให้ครบร้อยที่นะครับอืมก็เห็นไปเมื่อเอาโทรพทที่แล้วแล้วก็ต้นคลิปนะครับแล้วก็ผมก็มีปืนสองกระบอกแล้วนะครับ ซูปอรีแรกคือต้องไปปั๊มสกิลนะครับโอเคไปเดี๋ยวทำให้ดูผมปั๊มยังไงอืมซึ่งเป็นวิธีคลาสสิกมากเลยนะครับก็คือทำแบบนี้ครับยิงรถเล่นนะครับยิงแบบนี้นะครับโอเคอะไรเนี่ยกดลงเลยไอพวกนี้เห็นรถไม่ได้อะ่ะโอ้อย,ยนั้นไปนะโอเค เดี๋ยวให้ดูเลยว่ามีอะไรมั่งที่ปัม๊มได้แล้วโอเคมือปืนก็คือฮิตแมนนะครับโอเคอเกือบหมดเลยผมทำเกือบหมดเลยแต่ s m g ไปเอาจากพวกแก้งนี่แหละอืม MP5 ไฟงอืมแต่ที่เก้ากับ Max กซินี่มันอันเดียวกันนะดีนะที่ไม่แยกกันแต่ AK40 M4 ไม่แยกกัน m ผมอปเอาที่สนามบินนุ่นปีดเข้าไป <laughs> ประตูไม่เปิดให้เราเข้าแต่เราก็มีวิธีโกงก็คือการปีนเข้าไปเอ๊ะมันลาอีกอะกัดไม่ปล่อยจริงในไอ้พวกนี้เออโอเคอืม running dog b บูม asshole boom หาเลยนะอมแล้วเจอกัน Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Hmm. Think I'm Mr. Big or something, but I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl. Yeah, whatever you say. The game is real important, CJ. You know that. You down to represent, baby? Yeah. Hmm. Look, my cousin is coming in town from Maine, Carl. I got to go scoop her up. All right, then. Come on. Okay. Okay, bye. No, maybe I don't do it. do Okay. What you want me to roll with you for anyway? No reason. I just wanted to get in the carpool, lane. Oh, yeah. Yeah, man, just cool out home with this Your cousin coming here from Mexico. Yeah, me and her go way back. Way back. Ah, smoke, you full of shit. Hmm. Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin. Okay. boy, mm -hmm. Okay. For my cousin, mm -hmm. Mevins, in there. Sweet, sticky, bud fresh off the plane. My pull up here let me do the talk. Man, I should have known. Hey. Excuse me, Jose. Yo soy El Grando yo. And I want that grass. Comprende? Hey, fuck you, cabron. what? Now that ain't nice. Coffee though Up El Wido before I blow your brains out all over the patio. Chinga tu madre, pendejo. Hello, this, man? I it up. โดนไปซะเฟกชเลยทีเหนื่อทบซ้ำโอเคงเหลืออีกคนนึงโอเคอ่าไม่ไหวไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยโอเคไปเถอะโอเค ไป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 อืมโอเคยิง okay. มันเลยน od, <c oughs> ิงอะไรนะนะ <c oughs> ั่นแหละเรามีปืนอสองกระบอกโอเคอืมไปไปไปอืม Fatality โอเคอ่ะขอรถเองพอดีเป๊ะ ไปหาสมกต่อเลยขอไม่คัดแล้วกันโอเคเมาอไปไอก็เห็ซื้อกาดจอใหม่กันนะเออถ้าเกิดคลิปไหนลื่นปื้ดตลอดคลิปก็แสดงว่ามีกาดจอใหม่โอเคเพว่าเป็นไปไม่ได้หรอกช่วงนี้อินพอสิเบลิลมันอินพอสิเบลิลโอเค the Hey Carl. Keeping busy, I hope. You know me, Officer Ten Penny. Yeah, I know you, Carl. I know everything about you. Don't touch me, That's right, Carl. I got my eye on you. And? Like I give a fuck. We're watching you, Carl. Motherfucker! Hmm. What was that all about, baby? You tell me. Hmm oh hell man they got their nose and everything can't shit without 10 penny taking the interest the hell with him yeah i guess what's really up ain't thinking of taking a little ride 3 deep, mention a little something that might put us deeper in the game all right i'm down. park too small unity station he's a Hmmmm What we looking for, Smoke? Hmm. Some bogus cats meeting hmm. some San Fierro reef cutting some kind of deal San Fierro? Our Northern Mexicans don't mix hmm. with Los Santos S.A. Shit, you got me That look like them Motherfuckers clocked Ok, it's coming โอเคโอเคโอเคขึ้นมอไซค์ามไปโอเคโอเคโอเมีท <Jean> <bulun> ิศผมมีทิศในการผ่าง่ายอยากขับกลางล่างต้องขับประมาณตรงนี้แหละมิสุอร์ัิงถึงยิงโดนโอเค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  ไแล้วโอ้โหโคตรเจมอ่ะทีนี้โอเคผมขับรถวนจนมันนรถสิ่รถไฟชนมันเร่ระเบิดขนาดนี้ซะหน่อยอาลัมโรติก GTA เอเกเเอ้คันนี้อะไรเนี่ยไปไปไปได้อยู่ได้อยู่เวเกโอเไฟมาเวเ โอเคเคเคอเคยิงียิงจยิงโอเคอืมย่มนั่นแหละ่าาผมก็เพิ่งมารู้จักสักช่องในช่องหนึ่งนั่นแหละผมจำไม่ชื่อไม่ได้เพราะมีวิธีผ่านภารกิจนี้ง่ายๆมาถึงมาถึงแบบเป็นปกตินะอืม fool. ask a That's what I เออถ้าวิธีผายง่ายกว่านี้ก็คือเพื<ต>่อไปอยู่บนรถไฟครับโล่งจิงแม่งเลยรัว<ม>เลยผมไม่ทำวิธีนี้ลำบากอโอเค <laughs> <c oughs> ครั้งเดียวผ่านบุย้ย <c oughs> บอกตรงนี้สมัยก่อนนี่5ปีก่อนนี่หลายรอบมากอ่ะแล้วก็ผมใช้วิธีโกงด้วยโกง อะไรประหลาดเออยากไม่ไมอยากโดนไม่ได้เฮ้เอาไม่ละเอาไม่ะไปก็ใหม่โดนไปซะโอเคพอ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 ฮออึจั b u เ i n e s s ภารกิทที่สนุกที่สุดอืม c j baby what's up man Sen small chilling want to go for a ride yeah you drive all right we going downtown okay you take me to the market another cop, Aaron. man no man stick up i got to get into some heavy shit man But you went too smoke you know how to calm down like this Family's coming back, balls pushing base, rushing castles nothing. It's rushing. Now all my I've <inaudible> been told to be the rusty. But I ain't never even met. Then the ball comes down and we all supposed to be free Five minutes later, my cousin gets laid out by some rusky fresh off the boat. For real? For real. Okay. Hey man, uh hey put drop me up. Hmm. Ooh, same great. Before I walk in there, I just need to know you down with this shit, man. Look smoke, we go way back. We grows, man. That's what I'm talking about. That's my dog. Hey, look, if you hear shit start to pop off, come in here blasting, all right? I'm down, dog. Hey, baby. want company motherfuckers. Okay. you Okay,ไปๆๆๆ. Oh, there you go. Okay, okay. bye. blast my Big smoke. มาสกตโปกไงมองเห mm ็นนะมองเห็นนะเกเก๊เก๊เก๊ะเก๊ะเกยะเก๊ะเก๊ะเก๊ะเกะเกเก๊ะเเกเกกกกื

They have us on the smoke. Shit, man, they coming for us in the truck. Don't tell me look at all this Get out of the way. We got bikes on our six. Smash smoke. Hmm. Hey, smoke, my. เป็นอย่าง้เลยเป็นงั้นแหละมันชนรถบัสแล้วเก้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 ก้เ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 ้เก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 ้ ไอ <Aww man. S 1> <fu> ้มาอีกมาอีกก <dling> ็ล้มไปซะนั่นแหละเฮืมโอเคโอ้โหเทอร์มินเตอร์2ชัดชัด

รัอเค่ปวเล็กน้อยจะได้่ะเบิดเนี้ยล่อยสพวองดแปล่อยเราเลยแต่เราลบได้ประมาณนั้นน่ะเออเมโอ้ไม่ล้มทุกที mhm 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 Hmm, mhm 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 ho ho mhm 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 ว่านะจำได้อยู่นะนั่นแหละเมดเวลาบูมเปิดถังดิร้อยไม่มีใครตามมาแล้วเฮ้อะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นเอเทเจอร์แบบเศษบนพื้นนะโอเคทมเขาลุกพัส เออผมไม่เห็นนสืิอภาพนะถ้าถ้าเขารีบถ้าเกิดเขาไม่ไม่เผาขนาดนี้นะน่าจะออกประมาณสักกลางปีสพุพรีสอ,สองนี้ได้อนะ่ะน่าจะดีกว่านี้นะแล้วก็ไอ้เจ้าเทคทู Two แบบว่าปิดการปิดเวอร์ชันคลาสสิกแบบว่าปิดเวอร์ชันคลาสสิกแบบว่าไม่สามารถเล่นได้และให้ซื้อดิฟฟิทิฟเท่านั้นผมก็รับได้อยู่นะถ้าเกิดเกมมันดีจริงๆนะแต่นี้เป็นงานเผาอะ อุบสตรเกมเอ้ยไม่ต้องรีบขนาดนี้เลยเออโอเคหบอีเวชั่นเพลงอีกอะอีไลเดอร์ชอบเปิดเพลงฟังมัง้งกินวนเส้นไมตอนเย็น You told me about this army motherfucker. got all the girls we need Not that old school Emmet bullshit need I'm there That's wrong Shit, you always down home put from when you ain't around here Nigga, fuck you Damn And you want some of this? Nah, man, I'm cool on that Where we go, It's still overlooking East Beach Better yet, let it rain until dark This motherfucker อเดอี่ย g o ่มไล่อะไรมอไรเดอร์วะเนี่ยฮึม l ิดว่ตัวเองฉลาดตายไอจะพูดเทเวอร์ละไรเดอร์เออ o อ a y ไอ้คณะเป็นไรวะนยชนป้ายเฉยโอเคเออพูดถึงเพลงเนี่ยพัตที่แล้วนี่โอ้โหผมต้อง,องลงอัพใหม่เลยเพราะว่าลิคสิทพระเบาบอม,มาดูตรงเพลงโรลไรเดอร์ครับซื้อเพลงเอามาจากช่องเดียเจสซี่นะครับ นึกว่าจะไม่มีอะไรนะแต่โดนจะได้ก็เลยใช้เพลงของยู u ูบออริโอไปแล้วกันปลอดภัยสุดละแต่ตอนที่อัพเสร็จปุ๊บมันไม่โดนทันทีเลยนะโอ้ยโทษโอเคพอพ,อพอ๋จะไปคิดบน เจีจี๊ยบ I got i นาต์ e o k a y ถ้าเาตาม,ตมคจริงมันได้ยินไปเลยแนะ่ผมไม่ได้เอาไปยิงข้างในนะมันจะได้เดินเร็วเพราะว่าไม่ใช่นินจาสไตล์อกชา้าอืมกดหรือคอนโทรลเพื่อโอเคใส่แว่นนอนด้วยเว้ย <c oughs> แต่ก็ยังลืมตานอนเหมือนเดิมอืมโอเคเร็วกว่าทานิจาเยอะนี้โอเคอืมฮึมถ้าจะกลดดังขนาดนี้นะผมว่าลุงแกเหนื่อยอะ่ะอืมโอเคออ,อโต้เลย อเคที่บ้านผมก็เป็นเหมือนกันเนะ่ขนาดนอนแยกห้องยังได้ยินเลยเนะี่ย <laughs> <laughs> พอดีว่าห้องอยู่ใกล้กันไงที่ที่บอกว่าได้ยินเนี่ยอย่าน้อยสามกลอง โอเคผมว่ากล่องที่สามขึ้นไปบนห้องเข้าไปหามันดีกว่าวะ่ะอืมโอ้ยอย่าเพิ่งเลยเอากล่องนี้ก่อนดีกว่าอืมซึ่งคนที่กลนก็ไม่ใช่ใครหรอกคุณแม่ผมไงอืมเออพูดถึงเรื่องกลนนะส,สมัยตอนที่ผมเข้าใ่รที่อาชีวะน่ะมันมีคนว่ามอะไรอย่างนี้เลยอะ่ะ โอเควางก่อน,อนโอเคเขาไปเอาอีกดีกว่าโอกาสจะพอแลนะ้วเนี่ยอืมโอเคโอเคไปเอาก็ไปเอาลองเข้าไปหามันดีกว่าซึ่งมีคนว่าอย่างนี้เลยไอโอมึอย่าก,กลนเน้ยเฮ้ยมาห้ามกันได้ด้วยเหรอผู้ชายเป็นเบสิกเลยในะเรื่องกลนะอืม ไม่รู้ตัวสิโอเคโอเคอโอเคโอเคเข้ามาในห้องแล้วฮ่าฮ่าฮ่าโม้แท้เหลาโอเคหันมองนี่ไว้ผมจับได้มีโปตเตอร์แคนดี้อยู่ฮึม hmm. แต่เป็นโคชเชนแคสี์ที่ผมหันมองได้สบายเดนะ้วยเพราะว่าผมเปลี่ยนโปตเตอร์ใหม่อ่ยั่วมันหน่อยยั่วมันหน่อยอยัวย่วยัวย่วยั <laughs> ่วยั่วยั่วดูตัวรอบแรก เยไปเอะไปเอะทะลุตัวรอบที่แ <ไป S 1> ล้วมึงเฮ้ยตำรวจมาไม่ก็ไอไรเดอรอไม่งีไปเลย <c oughs> โอเคดเก็บของ <c oughs> อเ <c oughs> อนนี้เราจะสไ e รป์น e ่เลยเอลบ a ก e g องสตอเร e l e อร์แฟ่ Seriously, barter man, you gotta give up these sticks. What? And I give up the water if you give up being a buster. Mm -hmm. Home, right there, homie. Buster, forget it. Forget you, fool. One day, you're gonna wish mm. you mm. hadn't pissed me off. Did I hear something? Sound like the buster complaining again. Mm. Man, this is childish. Oh, I hey. ain't talking to you no more, fool. Okay.

ถ้าทําแล้วมันจะปลดล็อกวิ่งไม่จํากัดด้วยก็คือวิ่งไม่มีวันเหนื่อยไงโอเคลุกผเน่อยผมเหอนคุณเลย a l r i h o m e s Alright, just think about what I said โอ้โหหายไปด้วนตัวตาดีจเดอโอเคโอ้ยโหไมแหม่วแน่ ไม่ต้องห่วงรถหรอกเฮ้ยแท็กซี่เอ้ยโอเคสกิลการขับรถยังมีไม่เยอะเลยผมอะอมซึ่งมมทต้องการสกิลขับรถไปทำอะไรก็คือเอาไว้เล่นสเตเดียมนี่ครับมันจะได้รถแมสคายอีกแล้วครับออตติเนเดเซอรอ์ก็จะได้มาอีกแล้วก็รถบิ๊กฟูดด้วยอม,มอนสเตอร์ไง ็นของหางวันโอเคผลิตภัสุดท้ายของวิดีโอนี้ค่าใช้จ่ายแม่ไ e ่ out. Mm, it smells good. What's cooking? Where's my? Yeah, just chill out, alright? Ooh. Yeah, sweet. Mm, my wife loves this stuff, man. <laughs> anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. it got to how you say Little something, something on board, for you boy. It's my Hmm. Catch you later, homeboys. Oh, Asshole. Oh, Carl. Try not to kill any more respected police officers. Please. I'm a guy. Just doing my part that. for the community. Hmm. The train's gonna be there at five. Hmm Okay hmm. You drive CJ seeing as you missed the drive oh, I do right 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 right. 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 not to long shit Give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it man. Well, don't go roll the damn car over blow us all up in flames then. Nah, I ain't rising to your shit man. Good means you concentrate on the road then. <laughs> You love to give a homie a hard time t อ k ek มั้งโอเคจะได้ยี่ผมปั๊มสกิลมาแล้วมาเพิ่มอีกสกิลขึ้นโคตรง่ายอ่ะ โอเคไม่ตายวะจะไปไหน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 โอเคไะรถไฟอืมแดนว่าได้อะไรวะเนี่ยต้องมีซุ่มปั๊บโอเคยนของโอเคภาพโอเคนั่นแหละอืมนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ,หละ,หละไม่กล่องเหลืองนี่ระเบิดชัวไม่ฆ่าหรอกนะอีกอันเดียวโอเคเดี๋ยวไมยุ่นเคโอเคหยุดแจ้งกันเลยกันระเบิดโอเค,อเคไปกล่องเปลี คอยแซะคุณงตลอดเลยว่าอ้ไรเดอร์จะพูดเทเวอร์อีกอล้วโอเคโอเคโอเค,อเคที่ชนจนหันหลังให้ไม่ใช่แล้วโอเคครับคุณไรเดอร์เจ้าเจ้าฉลาด จอมฉลาดหลักแหลมแหมก๋าคิดว่าตัวเองฉลาดอยู่คนเดียวเวยไรเดอร์เอ้ยโอเคอืม d m e r g e เรียบร้อย โอเคไล่ทีนฮึ่ม for life C J for life you heard โอเคความกระลบพัสอืมฮอทำอะไรวะเนะี่ยอืมโอ้ยดีที่มีฮอมีไปมีมาเอาละครับต้องขุดโจมพิเรนนี่ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอเกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยนะครับเดี๋จะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับตาเก่งเนาะ Stamina, hmm. muscle, fat, and sex appeal. You get clothes from bingos and pro-lap prolapse, suburban zip, victim and be sex. Watch your back when in rival hoods. They'll test just to guess if your survival's good. Duck your shells at the cluck and bail. Jump out, bust and gun until they tuck their tail. It seemed like I'm on impossible mission. Missed the predicaments, hostile position.